ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ Whatphone TV ครั้งนะครับ ผมตู่ชัยวัฒน์ครับ
ผมต่อจาก Whatphone ครับ
ครับผมก็ผมกับต่อเนี่ยก็จะมาช่วยกันเล่าข่าวนะครับ ข่าวไอทีที่น่าสนใจนะครับ
อ่า
ที่ผ่านมาว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วเราก็จะมาสรุปแล้วก็มาเล่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ่อปัญหาการใช้งาน Facebook ของเราเนี่ย หลายๆคนเริ่มบ่นแล้วเห็นน้องต่อบ่นมานะครับว่า
ใช่ครับผมเนี่ยเลื่อนมาทีไรก็เจอแต่แบบคนเดิมๆตลอดเลยครับพี่มัน
เจอแต่หน้าเดิมๆใช่ไหมฮะ
โอ้หน้าเดิมบ่อยมากครับมีวิธีแก้ไงบ้างครับพี่
เออ มีครับ มี ก็เข้าไปที่หน้าจอ Facebook เลยครับ
อ่ะนี่นะครับ
อ่ะมายัง อ่ะ โอเค นะครับ จะเห็นเมนูนะครับ สามขีดอยู่ด้านบนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกเป็น most recent นะครับ
อ่ะตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ พอกดเข้าไปเนี่ย กดยัง
นี่ most recent นะครับ
ครับ พอกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะเรียงไทม์ไลน์ตั้งแต่คนที่โพสต์ล่าสุดนะครับ ไล่ลงไปก็จะเป็นคนโพสต์ถัดไปถัดไปนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นโพสต์เก่าๆนะครับ ก็คืออันนี้มันจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ มันก็จะเรียงตามใครโพสต์ก่อนโพสต์หลังนะครับ อันนี้เป็น
เขาก็จะเรียงตามเวลามาให้ครับเมื่อกี้อ่ะเนี่ยสองนาทีที่แล้วหนึ่งนาทีที่แล้วไปนะครับไล่มาให้เรื่อยๆเลย
ใช่ใช่ อืม ใช่ครับ อันนี้มันก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ แต่แต่การใช้งานเนี่ย สมมติว่าเราเปิด Facebook เข้ามาใหม่ก็ต้องมากดทุกครั้ง มันซึ่งปกติแล้วเนี่ย
อ๋อ
เวลาเราเข้า Facebook ใช่ไหมครับ มันก็จะเอ่อเรียงเรียงตามเหตุการณ์ที่น่าสนใจที่ที่ Facebook เขาเลือกมา ซึ่งมันก็จะเป็นฟีดซ้ำๆนะครับ อันนี้ก็เราก็แก้ได้
เข้าที่ most recent
ใช่ most recent
โอ้ซึ่งเป็นจริงเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยพี่
ใช่ครับ อ่ะ ต่อไปถ้าใครใช้ในใน พี ซี Desktop Notebook นะครับ ก็คล้ายๆกันแต่แต่เมนูนี้จะอยู่ที่ด้านซ้ายนะครับ อยู่ตรงมุมมุมซ้ายนะครับ กดตรงฟีดข่าวนะฮะ ก็กดตรงสามจุดนะครับ แล้วก็เลือกเรื่องราวล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น most recent เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโพสต์ที่เพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้เลยนะครับ
ก็จะไล่ตามเวลาให้เนี่ยสี่นาทีที่แล้ว
ใช่สี่นาทีที่แล้ว แต่ถ้าเป็นลองลองเข้าไปดูอีกอันหนึ่งในฟีดข่าว ถ้าเป็นเรื่องราวยอดนิยมเนี่ยก็จะเป็นฟีดที่เอ่อมีคนมีคนตอบ มีคนกดไลค์เยอะนะครับ Facebook ก็จะเลือกมาให้เรา อ่า โอเค ถ้ามาข่าวต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปก็อันนี้ก็ข่าวก็มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ Netflix นะครับ Netflix ก็ตอนนี้ออกแพ็กเกจราคาถูกสุดนะครับ เก้าสิบเก้า
ว้าว
บาทนะครับ อันนี้ใครยังไม่ทราบก็ลองสมัครใช้งานกันดูนะครับ ต่อต่อได้ดู Netflix บ้างไหมครับ ตอนนี้
ตอนนี้ก็มีสมัครในมือถือพี่แพ็กเกจถูกสุดเลย
เก้าสิบเก้า อันนี้เลยใช่ไหม
ล่าสุดนะเนี่ยได้
เป็นไงชัดไหม
มันก็ถ้าในมือถือผมโอเคนะ
อืม นะครับ ก็มันก็พอดูได้นะครับ ซึ่ง แพ็กเกจ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ก็จะดูได้แค่หน้าจอเดียวนะครับ แล้วก็ ความละเอียดมันจะค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็แต่จริงๆมันก็มีข้อดีนะ คือมันจะใช้ bandwidth ค่อนข้างน้อยนะครับ ใช้เน็ตน้อย
ประหยัดหน่อยเนาะ
สามจีสี่จีน้อย ใช่ มันก็จะใช้ได้นานมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจที่ มีความละเอียดสูงนะครับ แพ็กเกจที่แพงขึ้นไปอย่าง สองเจ็ดเก้า สามสี่เก้า อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีความละเอียดสูงขึ้นมานะครับ ซึ่งมันก็จะใช้เน็ตค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าดูที่บ้านก็ไม่น่ามีปัญหา นะครับ ส่วนมากต่อดูที่ไหนฮะ ที่บ้านหรือที่ที่ไหน
จริงจะบอกว่าดูที่ทำงานก็เขินๆจริงๆดูที่บ้านครับดูที่ทำงานนี่แอบต้องแอบดู
ดูที่บ้านนี่ดูยังไง ดูในมือถือปะ
ในมือถือพี่แบบเออไปไหนมาไหนอะสะดวกดีแต่ว่าบางมีบางอารมณ์ก็อยากจะดูกับทีวีเหมือนกันนะพี่ตู่มีแนะนำไหม
อืม อ่าใช่จริงๆบางเรื่องมันก็น่าจะดูกับทีวีจอใหญ่นะครับอย่างสมมติว่า
ใช่ใช่ได้อารมณ์ดี
เอ่อ ถ้าสมมติว่าที่บ้านเรามีสมาร์ททีวีนะครับ แล้วก็สามารถ เอ่อ โยนภาพวิดีโอเนี่ยขึ้นไปบนที่หน้าจอได้เลยนะครับ ซึ่งมัน มันก็จะมี เอ่อ อุปกรณ์สำหรับทีวีที่ เอ่อ เก่าหน่อยนะครับ แต่ยังมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็ใช้ตัว Chromecast นะครับ ตัว Chromecast เนี่ยก็จะเสียบกับ
อ๋อ
เอ่อ ทีวีนะครับ ที่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วเราก็สามารถโยน เอ่อ พวกหนังพวกอะไรเนี่ยขึ้นไปดูบนหน้าจอใหญ่ได้
ผมก็เลยเพิ่มความสะดวกให้กับคนที่ใช้ทีวีรุ่นเก่าๆหน่อย
ใช่ ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็อาจจะไม่ต้องใช้ตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ มันก็จะใช้สมาร์ททีวีหรือมันก็จะเป็นกล่อง Android เนี่ย พวกนี้จะสามารถโยนขึ้นไปดูได้หมดเลย
อืมก็เป็นอีกทางเลือกเนาะพี่
นะครับ ใช่ ไม่ ไม่เฉพาะแค่ Netflix นะ YouTube
โอ้
iFlix พวก เอ่อ ให้ผู้ให้บริการที่ดูหนังออนไลน์เนี่ยส่วนมากจะทำได้
ออนไลน์นะพี่
นะครับ ซึ่งก็สามารถดูได้ที่หน้าจอใหญ่นะครับ ไม่ต้องมานั่งก้มหน้าก้มตาดู
ใช่ปวดคอเลยพี่
หน้าจอมือถือเล็กๆนะฮะ Apple กับ Google นะครับ
อ่า
ต่อรู้ไหมครับว่า Apple กับ Google เนี่ยเขาทำอะไรกัน
เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลย Apple นี่มาผมนึกถึง iPhone เลยถ้า Google ก็เป็นฝั่ง
อืม
Android นะพี่
ใช่ครับ Apple เนี่ยก็จะมีชื่อเสียงทางด้าน เอ่อ iPhone นะครับ ซึ่งทำระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ส่วน Google เนี่ยก็จะทำระบบปฏิบัติการ Android ซึ่งสองค่ายเนี่ยก็จะทำแข่งกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเหลือแค่สองค่ายเนี้ยนะ พวก Windows Phone เนี่ยไปหมดแล้วนะครับ
อ่า
จากเดิมที่เป็นคู่แข่งกันนะครับ สองค่ายนี้พอมีวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ก็ เอ่อสองค่ายนี้ก็มาจับมือกันนะครับ ร่วมกันพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่ง เอ่อคร่าวๆนะครับ อธิบายให้ฟังก็คือ เอ่อสองค่ายนี้จะทำจะแชร์ข้อมูลกันนะครับ ซึ่ง
อ่า
iPhone กับ Android เนี่ยมันก็จะมีระบบติดตามตัวนะครับ ว่าเราไปที่ไหนมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เอ่อพอมีวิกฤตการณ์เนี้ยเขาก็
อ่าโควิดสิบเก้านะอ่า
ใช่เขาก็จะเอา เอ่อข้อมูลทั้งสองเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเอ่อ iPhone แล้วก็ Android เนี่ยมันก็จะมีแอปเพื่อสุขภาพใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าอย่างสมมติว่าผมติดโควิด สิบเก้า ผมก็ใส่ข้อมูลไปว่าในในแอปสุขภาพเนี่ยว่าผมติดโควิด สิบเก้า นะอะไรเงี้ย
อ่า
พอปุ๊บเนี่ย คนที่เคยเอ่อเคยมาเจอผมหรือว่าเคยมาอยู่ใกล้กันใช่
อ่าอย่างเราร่วมงานกันเนี่ยเราร่วมงานด้วยกันเนี่ย
มาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะแจ้งเตือนไปว่าเฮ้ยมีคนติดโควิด สิบเก้า นะให้ระวังตัวหรือไม่ก็ไปตรวจซะไปรักษาซะอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้รักษาตั้งแต่เนิ่น
เราจะได้รู้ตัวเราจะได้เอ้ยเราต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างนี้
ๆใช่ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือระหว่าง Apple กับ Google นะครับซึ่งในเฟสสองเนี่ย เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะแค่แอปสุขภาพละ อย่างสมมติว่า เอ่อผมเป็นเนี่ยมันจะเด้งเตือนเลยไม่ต้องเข้าแอปไม่ต้องเข้าอะไรเลยมันจะเด้งเตือนเลยว่าเนี่ยคุณเคยเข้าใกล้คนที่เคยติดโควิดอะไรมา
โอ้ วันนี้ มันเพิ่มความสะดวกให้เราเยอะมากเลยพี่เรื่องนี้
ใช่ครับนะครับอันนี้ก็เป็นถือเป็นข้อดีนะที่เราจะได้ใช้เทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับที่
ดีมากๆพี่อันนี้
เอ่อสองค่ายเนี่ยร่วมกัน นะครับ โอเคทั้งสามข่าวก็ เอ่อสั้นๆแค่นี้นะครับแล้วก็ มาสรุปข่าวให้ฟังนะครับว่าที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับก็ เอ่อเดี๋ยวเรา ใน โอกาสถัดไปนะครับเราก็จะมาเล่าข่าวอะไรแบบนี้ให้ฟังอีกนะครับ
เออถ้าเรามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
อืม ใช่ครับ
อ่ะครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ